สวัสดีครับจากเอดีนะผมนี้บอกวิธีการปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ ผมก็เข้ามาที่ตั้งค่ารถครับ แล้วก็เข้าไปที่บอกข้อมูล แล้วก็อันนี้จะมีความสว่างให้ปรับอยู่นะครับ ก็เวลาขับรถ เดี๋ยวเอาปรับเป็นพวกแสงสีฟ้า แสงสีส้ม แสงจ้าๆนะครับ นี่คือการปรับผล ปรับการแสดงผลนะครับผม เสร็จแล้วก็กดออกไปแล้วก็ไปหาภาพหรือว่าเข้า YouTube เพื่อปรับภาพก็ได้ครับ ปรับก็จะมีความสว่างแล้วมีเปรียบเทียบค่าต่างนะครับ แล้วก็พวกสี พวกสกายอะไรนี่เป็นสีแสงสีฟ้าแสงสีส้มนะครับ ถ้าเราปรับเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก กดบันทึกเสร็จแล้วก็กดออกจากรายการนะครับ แล้วก็การขับรถตอนกลางคืน ขับรถตอนกลางคืนจะปิดหน้าจอนะครับ ผมก็เราก็เปิดตัว แป๊บนึงนะครับ เปิดตัวเมนูสัมผัสทางลัดตัวนี้นะครับ กดติ๊กครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับลากสามารถลากได้เหมือน iPhone ปุ่มนี้ ขับรถตอนคืนก็เปิดเพลงเปิดอะไรเรียบร้อยแล้วก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็มากดกากบาทตัวนี้ ตัวนี้ จอจะดับนะครับ แต่เสียงก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ กดตัวนี้แล้วก็มากดตัวหน้าจอรูปกากบาทนี่นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเราต่อ สาย ไฟหรี่อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ มาที่ ตรวจจับแสงตัวนี้นะครับ ตรวจจับแสงตัวนี้ถ้า เรา กดเปิดไว้ เวลาเราเปิดไฟ หรี่ไฟหรือไฟหน้ารถนะครับผมแสงจอมันจะ drop ลงนะครับ โอเคครับ